สวัสดีค่ะ ซาร่าเยอรมันมาอีกแล้วนะ วันนี้เราจะพาอัปเดตนะ อัปเดตคือจะให้ดูฟักทอง แล้วก็เราจะตัดมะระ แล้วเราก็เก็บแอปเปิลหมดแล้วนะ เพราะว่าไม่เก็บแล้วมันร่วงหมดเพื่อนๆ ซาร่าก็เลยเก็บเนาะ นะคะ มาดูฟักทอง ดูมะระ ดู ได้อะไรบ้างนะ ตอนนี้หน้าเก็บเกี่ยวนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย กลางคืนเนี่ยเขาก็ประมาณสัก 7-8 องศาแล้วนะเพื่อนๆ เนอะ เพราะว่าใบไม้มันเริ่มออกจะสีเหลืองๆหน่อยๆแล้วนะ จากสีเขียวมันก็จะออกเป็นสีเหลืองๆหน่อยละเนาะ ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะ ใกล้ถึงเวลาที่เรา จะเข้าหน้าสปริงนะ หน้าสปริงก็คือหมายความว่า เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด เดี๋ยว ไม่รู้หนาว ไม่รู้ร้อน จะร้อน และหนาว แล้วก็เดือนหน้าจะมี หญ้าเนี่ยจะเป็นแม่คะนิ้งหมดเลยนะเพื่อนๆ ปะ มาดูฟักทองกันดีกว่านะคะ นี่ ดูลูกนี้ ลูกนี้เกิดก่อนลูกนี้นะเพื่อนๆ เนาะ เกิดก่อนลูกนี้นะ นี่ แต่ลูกนี้ใหญ่กว่า นี่ ใหญ่กว่านะ นะคะ ลูกนี้เขาใหญ่กว่า เนาะ อันนี้ ซาร่าเพิ่งเห็นนะ แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งข้างใน เนอะ ลูกประมาณเท่านี้ละค่ะ เนอะ แล้วก็มีลูกแรกที่เราตัดไปนะ เสียดายจังเลย มันไอ้นี่เพื่อนๆ มันอ่อน แล้วลูกนี้ลูกรองนะ แต่เขายังไม่แก่นะคะ ยังไม่แก่เนาะ อ่าฮะ นี่ ลูกนี้ลูกใหญ่นะ แล้วนี่ ผัก นี่ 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 อันนี้มันมีอยู่ข้างในนะ มันมีข้างในอีกนะคะ ฟักทองอะค่ะ มีข้างในอีก ว่าจะเก็บดอกไปผัดกินนะเพื่อนๆ โอ้ เก็บดอกผัดกิน เห็นผักบุ้งละ นี่ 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 เราเก็บแอปเปิลมาแล้วนะ แอปเปิลของเราเนาะ ต้นของเรานะ ต้นบ้านเราเนาะ นี่ ถั่วพู ได้วันละสองสามฝักนะ นี่ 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 ได้อีกแล้ว เนาะ ไปดูในเฮาส์กัน ดูซิวันนี้จะเก็บไอ้นี่ได้เท่าไหร่ นี่ค่ะเพื่อนๆ เขาไปอยู่ข้างในลึกเลย ซาร่าไม่เห็น อุ้ย ลูกเบ้อเร่อเลยนะ นี่ ลูกเบ้อเร่อเลย โอ้ เหนียว เดี๋ยวขอตัดเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดนะลูกนี้นะคะ แล้วก็ข้างในนี้ มีด มีด นี่ข้างในนี้นะ นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่ข้างในนี้ นี่ ลูกนี้นะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย แล้วก็ลูกนี้ แล้วก็ ลูกนี้ นะคะ โอ้ ไอ้นี่ก็เยอะอยู่นะ แต่มันไม่เห็นน่ะเพื่อนๆ ชื่ออะไรอ่ะ เออ อุ้ยนี่ฝักเบ้อเร่อเลย นี่นี่นี่ นี่ดึงเลย ดึงเลยเพื่อนๆ ดึงเลย เออ นี่ เห็นไหม แล้วก็เขามีอีกนะ เขามีอีกนะเพื่อนๆ ข้างในอ่ะซาร่าไม่เห็น เนาะ มันมีอีกนะ นี่ได้อันนึง เนาะ ไอ้นี่ต้องทำห้อยมันเนาะ ไม่ห้อยเดี๋ยวเขางอ งอแล้วมันแก่นเนาะ ห้วย ไปไหนอีกนี่ ได้อีกลูกนึงแล้ว มามามาขอตัดก่อนนะคะ ขอตัดก่อน เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเนาะ ดูสิ ดูสิ เนาะ ดูสิคะ ตัดได้อะไรเอ่ยวันนี้ อาย อันนี้ตั้งนี้ก่อนนะ ดูสิคะ ตัดเลย เออ นี่ นี่นะคะ วางก่อนลูกหนึ่งโอ้โหไม่เห็นจริงๆ ลูกนี้ มันอยู่ข้างในอ่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ข้างในมีอีกหรือเปล่าเนาะ มันหลบอ่ะ แล้วก็ นี่ ลูกนี้อีกลูกนะคะ โอ้ย วันก่อนก็ลงข้างล่างก็ได้อีกลูกหนึ่ง ลูกใหญ่ด้วย ลูกไหนอีก ลูกไหนอีก นี่ ลูกนี้ มีอีกปะจ๊ะ ต้องคอยๆมองข้างล่าง ลูกนี้อ่ะ ลูกนี้ นี่อีกลูกเพื่อนๆ โอ้ยสามละ เออ ลูกนี้อ่ะ ได้ยัง ยัง หอมกะเพราไอหอมโหระพาจังเลย ไอ้บังลักจังเลย เออ ลูกนี้ยัง ลูกนี้ยัง เออ ลูกนี้ได้แล้ว นี่ก็ถั่วพูอีก ลูกเนี้ย ลูกนี้ได้ละ ได้อีกสองลูกเพื่อนๆ แล้วก็ถั่วพูเนาะ เดี๋ยวดูข้างล่างก่อน ตอนนั้นสลับพลาดอยู่อันหนึ่งอ๋อพลาดอันนี้ ต้องก้มดูดีๆ ก้มดูดีๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะดูถั่วพูอีกนิดนึงค่ะ โอ้ยร้อน ดูถั่วพูตรงนี้หน่อย น่าจะมีนะ นี่ นี่ถั่วพูอีกแล้ว มีอีก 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 นี่เดี๋ยวจะยำถั่วพูกินดีกว่า ยำถั่วพู เดี๋ยวมีเมนูหน้านะเพื่อนๆ ซาร่าจะทำยำถั่วพู ยำถั่วพูกับปลาทูนะ จะทำให้ดูเนาะ โอ้ยหัก ปะ ปะ เราได้เท่านี้นะ นี่ ปะปะปะมาดูกันเราได้เท่าไหนเนาะ นะคะ โอ้ย ทางเล็ก นี่วันนี้เราก็ได้นะ แอปเปิล ของบ้านเรานะ เนาะมันหล่นหมดเพื่อนๆเลยรีบเก็บเลย ปลอดสารหมดเลยนะคะ นี่ก็มะระจีนอุ้ยลูกเบลเลอร์แล้วลูกนี้ไม่เห็นอีกแล้วนะคะ นี่ ลูกนี้ไม่เห็นอีกแล้วนี่ เขาไปหมกตัวอยู่นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใหญ่ไหม ใหญ่โอ้โหปีนี้คุ้มจริงๆ อยากขายอยากขาย เห็นไหมนี่ก็ถั่วพูนะ แตงกวา มะระขี้นกเราก็มี นี่มะระขี้นกเราก็มีนะคะ เนาะ นี่ ฟักทองเราก็มี นี่นี่นี่ มะเขือเราก็มีนะคะ นี่พืชผักของเราโอ้ย ไอ้นี่มาแล้วอุ้ย ไอ้นี่มาแล้วนะ ชื่ออะไรนะหนอนนี่ หนอนอุ้ยหนอนอย่างเงี้ยคันเนาะ โอ้ยเดี๋ยวเอาอะไรมา อุ้ยหนอนผีเสื้อเต็มเลย ในต้นผักแคลเนาะ โอ้โห นี่นี่นี่สวนของเรานะจ๊ะ เนาะ วันนี้เรามาถ่ายทำข้างนอกกันเนาะ นะคะ นี่ สวนของเราจะสวนของเรา นี่ นี่ค่ะ นี่ก็ ไอ้นี่นะหน่อไม้ฝรั่งเนาะ โอ้ย ดูนี่ ฟักทองเราก็ได้ตรงนี้ หกเจ็ดลูกนะเพื่อนๆ ตรงเนี้ย นี่ก็ลูกหนึ่ง ไปดูกัน ฟักทอง ฟักทอง ต้องลุยหน่อยนะคะ ไม่มีทางเดินแล้วเนี่ยเธอ ฉันเดินหน่อยสิ ไหน นี่ อันนี้สองลูกนะ แล้วข้างนอกอีก ข้างนอกอีก เห็นไหมลูก เห็นไหมคะ นี่สองลูกนี่นะคะ ข้างนอกอีก จะทันไหมเนี่ย เนี่ย จะทันไหมคะเนี่ย เนาะ นี่คือฟักทองนะคะ จะทันไหมคะเนี่ย เพราะว่าอะไร อีกเดือนเดียวมันก็จะหนาวแล้วนะเธอ จะได้กินไหมเนี่ย แก่ๆ มันๆ น่ะ จะหิ้วกลับเมืองไทยด้วยนะ จะบอกให้ เธออยากไปเมืองไทยไหม เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปด้วยนะ ฟักทองจ๋า เนาะ นี่ ดูอีกรอบ ผลงานของเรานะจ๊ะ เก็บไปแล้ว อุ้ย แต่จริงๆ ลูกนี้ก็น่าจะเก็บได้เนาะ เนี่ย ลูกเนี้ย น่าจะเก็บได้เนาะ เนี่ย มันแข็งเหนียว ไม่ออกอีก เฮ้ย พอละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บดีกว่า แตงกวาก็มีอีกมั้ง เนาะ เนี่ยอยากได้ถั่วพูอีกอะ ตรงนี้มันต้องมีแน่ เป็นซุ้มหนาแน่นเลยนะเนี่ย หนาแน่นเลยนะเนี่ย นี่ก็อันหนึ่งแต่ยังอ่อน ปะ ดี ผึ้งเข้ามาเยอะๆ เนาะ ปะปะปะ รกมา สวนเรา รกนะ ฝนมันจะตกนะคะเพื่อนๆ ดูหน้าซาร่าสิ โอ้โห นี่ หน้าซาร่าดูสิ นี่ นะ โอ้ย ร้อน เหงื่อเต็มเลยเพื่อนๆ เนี่ยฝนจะตกนะ แต่เขาเขียนอากาศวันนี้นะคะ เขาบอกที่นี่ครึ้มทั้งวันแต่ไม่มีฝนตก แต่เราก็ไม่แน่ใจเนาะที่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ไป เดี๋ยวเขาก็มานะคะ เนาะ ซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากทีนะคะ นะ กดติดตามกดไลค์ซาร่าด้วยนะ วันนี้ซาร่าพามาอัปเดตในสวนนะ สวนผักของเรานะ เราอยู่เยอรมันนะเพื่อนๆ เนาะ เราอยู่เยอรมันเราได้เท่านี้ ได้มี ได้มีดีใจนะ ได้ปลูกผักสวนครัว แล้วก็ได้กิน เราไม่ต้องซื้อนะ เนี่ยซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราเนาะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราดีๆนี่เองนะคะ เนาะ เดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่ ชื่ออะไรนะ ไอ้ซันไลต์มาฉีด รู้แล้ว ซันไลต์เนาะ มาฉีดให้น้ำมัน น้ำยาล้างจานอะกันหนอน เดี๋ยวมันกินหมด กินใบหมด อุตส่าห์ปลูกมา 2 ปีแล้วนะ ผักแคลอันเนี้ยยังอยู่เลยเนาะ นี่ กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่า อย่าถึงเพิ่งเบื่อไปไหนนะ เห็นคนเลทซาร่า คนกดเลิกยกเลิกไป 10 คนนะ โอ้ อย่าเพิ่งกดหนีไปไหนเลย กดกดไปเถอะนะคะ ให้เป็นกำลังใจกันหน่อยนะ เนาะ ซาร่าพูดไม่ดี พูดติดติดขัดขัดๆ ก็ขอโทษทีนะคะ เนาะ นะ ตอนนี้เราจะให้ดูอากาศริม เราอยู่ไหล่เขานะ ข้างบนเป็นเขานะ แต่เขาเขาจะที่บ้านเนี่ย ข้างล่างก็คือลงไปอย่างนี้ บ้านซาร่าอยู่อย่างนี้นะ แล้วทางบ้านซาร่านี่ แล้วตรงเนี้ยเขาเป็นเขานะ เขาจะค่อยๆเนินๆขึ้นไปสูงอย่างนี้นะ มันเป็นที่เรียบนะ พวกเกษตรกร พวกเขาทำสวนปลูกหญ้า ปลูกข้าวบาเล่ ปลูกอะไรอย่างเงี้ย เนาะ นี่นี่นี่ ตรงนี้นะคะ นี่ จะเป็นไหล่เขาขึ้นไปงี้ มืดหน่อยนะเพื่อนๆ เนาะ เพราะฝนมันจะตกดูสิ ฝนมันจะตก เลยมืดไปหน่อยเนี่ย เขาเป็นไหล่เขาขึ้นไปนะ ขึ้นไปเรื่อยๆ ซาร่าแต่ก่อนเคยไปเดินบ่อยๆนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เดินแล้ว เพราะว่ากลัวเป็นอะไรไปเดินคนเดียวเนาะ กลัวเป็นลม อายุมากแล้ว โอเคนะคะ นั้นซาร่าไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บายบายค่ะ บายบาย ให้ดูฟักทองอีก ตรงนี้ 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 ฟักทองเราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค บายบายค่ะ